นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้แกลบสุมไฟไหม้จนเหลือแต่เปลือกนอกป้องกันเสี้ยนจากต้นตาลทิ่มแทงเวลานั่งเรืออีโปงครับจากนั้นฮะใช้ไม้กระดานปิดด้านท้ายแล้วลงยาด้วยชันนะครับ
อืม
ส่วนบริเวณโคนต้นตาลก็ทำเป็นหัวเรือใช้เป็นพาหนะในการเดินทางเข้าบริเวณน้ำตื้นลัดเลาะไปตามชายทุ่ง
ค่ะ
นี่คุณตานาคยังบอกอีกนะครับว่าปัจจุบันน่ะแทบจะหาดูเรืออีโปงไม่ได้แล้วนะครับบางทีพูดไปเด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จัก
ค่ะ
เพราะเคยเห็นแต่เรือที่ทำจากเหล็กหรือว่าไฟเบอร์หรือว่าพวกพลาสติกนะฮะก็เลยขุดเรืออีโปงเนี่ยเอามาโชว์ให้เด็กดูหน่อย
อา ทำให้เด็กมันดูอย่างงี้
ให้ทำให้เด็กมันดูถูกต้องฮะแล้วต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรืออีโปงเนี่ยก็เคยใช้เป็นพาหนะในช่วงน้ำท่วมหรือว่า
ค่ะ
ฤดูน้ำหลากนะครับเนื่องจากว่าที่บ้านคุณตาเนี่ยอยู่ติดลำน้ำมูลเป็นยังไงฮะ
อื ม
3-4 วัน
เออ
ได้เรืออีโปงมา1ลำนะฮะ
โอ้โฮคุณตาแข็งแรงจริงนะอายุเกือบ90ยังได้ขนาดเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ